เอาใจคนรักช้างกันสักหน่อยค่ะททท.จังหวัดตราดนะคะได้เปิดฤดูกาลไฮซีซั่นค่ะคุณผู้ชมไปเที่ยวเกาะช้างกันคุณผู้ชมคะเพราะว่าที่นี่นะคะได้มีกิจกรรมแชร์ความสุขกับช้างเล่นน้ำกับช้างแล้วก็นั่งช้างชมวิวด้วยค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะใครต้องการเปิดประสบการณ์แชร์ความสุขกับช้างดีดีแนะนำให้มาที่ปางช้างบ้านแคมป์ช้างจังหวัดตราดแห่งนี้ค่ะที่ล่าสุดนะคะเปิดรับนักท่องเที่ยวให้มานั่งหลังช้างเดินป่าพาเที่ยวเพื่อหารายได้เลี้ยงช้างสิบเชือกนะคะหลังเจอกับสถานการณ์โควิดค่ะทำให้การท่องเที่ยวที่เกาะช้างเนี่ยซบเซาเป็นอย่างมาก
บ๊ายบายหน่อย
ด้านนายสถาพรบุญลอยนะคะเป็นเจ้าของบ้านแคมป์ช้างตำบลเกาะช้างที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเนี่ยบอกว่าขณะนี้มีช้างไว้บริการนักท่องเที่ยวจำนวนสิบเชือกด้วยกันค่ะแล้วก็มีพื้นที่ให้นั่งช้างชมวิวภายในสวนผลไม้แล้วก็สวนยางพารารวมไปถึงป่าไม้ไปจนถึงลำธารที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะคะนี่เลยคุณผู้ชมได้ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมการนั่งช้างค่ะก็มีให้เลือกสองรายการด้วยกันก็คือกิจกรรมนั่งช้างชมวิวทิวทัศน์ไปชมป่าแล้วก็เดินทางกลับ กิจกรรมนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะมีค่าใช้จ่ายคนละห้าร้อยบาทค่ะ ส่วนอีกเส้นทางค่ะก็คือเป็นการนั่งช้างเที่ยวป่านะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเล่นน้ำกับช้างได้ด้วยอะค่ะน่ารักมากเลยนะคะถ้าเล่นน้ำกับช้างนี่นะคะก็ต้องให้เวลากับช้างเยอะหน่อยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่าใช้จ่ายคนละเก้าร้อยบาทนะคะ โดยนายสถาพรยังบอกด้วยนะคะว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาใช้บริการนั่งช้างเที่ยวป่าเล่นน้ำกับช้างนี้นะคะก็พอที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีรายได้เป็นทุนในการเลี้ยงช้างแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลควานช้างได้บ้างนะคะดังนั้นเนี่ยใครสนใจนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือช้างไทยนะคะแล้วก็ช่วยเหลือควานช้างของไทยคุณผู้ชมคะพลาดไม่ได้เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งได้นะคะด้วยการมาร่วมกิจกรรมกับช้างที่นี่ได้เลยค่ะนั่งช้างชมวิวแล้วก็เล่นน้ำกับช้างกันให้จุใจไปเลยนะคะไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าที่นี่มีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็การันตีได้ว่าสนุกสนานตลอดเส้นทางนะคะได้รับความประทับใจกลับบ้านไปอย่างแน่นอนค่ะใครสนใจคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ไปกันได้เลยนะคะใครมีแผนนะคะเตรียมวางแผนไปได้เลยนะคะที่บ้านแคมป์ช้างจังหวัดตราดค่ะนี่แหละค่ะทีมงานของเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้บนหน้าจอแล้วนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือช้างไทยกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ